สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณแนนคุณมอสนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่ใกล้ๆตัวจริงคุณแนนคุณมอสนะคะ ซึ่งวันนี้คุณแนนคุณมอสมารับรถ Mustang นะคะ เป็นรถที่ยอดนิยมณตอนนี้กันเลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
และวันนี้ต้องบอกว่ามาในธีมสีส้ม สี lava orange ซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ วันนี้เรามาถามคุณแนนแล้วก็คุณมอสกันดีกว่านะคะว่าทำไมตัดสินใจเลือกซื้อ carloft แล้วก็ทำไมตัดสินใจเลือกเป็นรถยนต์ Mustang นะคะ
ครับผม
นี่ค่ะ
ให้มอสพูดละกัน
ฮะ
<laughs> ให้มอสพูดละกัน
ก็ ผมว่าที่นี่บริการประทับใจมากครับโดยเฉพาะพี่เซลล์ของผมนี่สุดยอดแล้ว
ค่ะ
ติดอะไรแบบว่า
ติดต่อได้ตลอดเวลา
ติดต่อได้ตลอดเวลา
ติดต่อได้ตลอด 4 ทุ่ม
ครับผมไม่
5 ทุ่มยังคุยกันได้อยู่
ใช่ครับใช่ครับคือผมประทับใจมากแล้วก็เลยชอบอ่ะคือผมเป็นคนง่ายๆตัดสินใจง่ายๆเลยคือแบบถ้าอันไหนมันสบายใจผมก็เอาอย่างนั้นแหละ
ใช่คุณหมอตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะตอนแรกเรายังไม่ได้เจอหน้ากันเลยเนาะรู้จักกันทางเพจผ่านทางเพจ
ใช่ครับผม ครับผม
Facebook นะคะคุณมอสก็ดูรถน่าจะศึกษารถ Mustang มาพอสมควรแล้ว
ครับผม ใช่ครับก็ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ ตัดสินใจเลือกเพราะข้อมีข้ออื่นอีกไหมคะ
อ่า คือแบบเป็นรถสปอร์ต
เป็นรถในฝัน
ที่เป็นรถในฝันของวัยรุ่นหลายๆคน
ใช่คุณมอสอายุ 27เอง
ครับผม ครับ27
27เอง
ก็จะแก่แล้วครับ
เอ้ยไม่แก่เลย
<laughs> ครับผม
รถคันนี้แพงอยู่นะ
ครับ
3,490,000 บาทเลยนะคะวันนี้คุณมอสตัดสินใจน่าจะประมาณไม่ถึงชั่วโมงตัดสินใจเลือกจองรถ
ครับผม ใช่ครับ
มัสแตงนะคะ
ครับผม
สำหรับท่านใดนะคะที่มองหารถยนต์นำเข้าอยู่นะคะ carloft ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะคะเป็นบริษัทหนึ่งเลยนะคะที่ ไว้ใจได้มั่นใจได้เอกสารครบถ้วนสมบูรณ์ใบกำกับภาษีที่คุณมอสเลือกเพราะว่าใบกำกับภาษีที่เราออกให้เต็มจำนวนนะคะราคาถูกแล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ความถูกต้องต้องมาด้วยนะคะวันนี้ขอฟังเสียงคนสวยนิดนึงดีกว่า
ครับผม ทำไมถึงชอบ
ทำไมถึงชอบมัสแตง
ก็เป็นรถในฝันค่ะแล้วก็จริงๆแล้วไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะได้มาออกรถมาแต่ง
ค่ะ
<laughs> ปกติจะแบบ
ที่คิดไว้เป็นรุ่นไหนคะ
มัดบวบ
รวม
อะไรไม่ใช่
รถธรรมดาค่ะไม่เคยคิดว่าแบบว่าเออวันหนึ่งจะได้มานั่งรถยุโรปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้เรา3คนต้องขอลากันไปก่อนนะคะต้องให้คุณแดงนำไปสนุกกับรถคันใหม่ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ